เอาละทุกคนครั้งนี้เราจะมา ทำ หมู่บ้าน กับการ์ตูนเก่า EP 2ราชาเป่า ฉันคือนักฆ่าแดนทะเลทราย ฉันคิดจะฆ่าเจ้าซาลาเปาอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ เป็นราชาละโหดมากเลย กล้ามฉันละหำตรงๆของฉันทุกคน เฮ้ย ก่อนอื่นไอ้กระป๋อมยักษ์แดนทะเลทรายเนี่ยโอ้โหโคตรใหญ่ ฉันไปละ ฉันจะไปเอาแมมมอสมาเป็นพวกไปเลย แต่ก่อนอื่นฉันต้องพายกระป๋อมนี่ไปก่อนได้ลบได้เออเก็บไปแล้วไอ้เจ้ากระป๋อม ไอ้กระป๋อมที่ว่ามันโหดมากเลย โอ้ยไอ้กระป๋อมมาโคตรความเร็วสูงไอ้คน ฉันไปละ ฉันไปละ เฮ้ยชิบ เฮ้ยไฟดับ เอ้ยเจ้าแมงมุมบ้าฉันจะไปลอบฆ่าเจ้าซาลาเปา ปุ๊บชึบ ฉันรู้สึกเหนียนมีอะไรจะมาฆ่ามาฉัน กับฉันนะสิเจ้าซาลาเปาโง่ เอาแก ไอ้คน นักฆ่าแน่ทะเลทรายคิดจะฆ่าฉันงั้นเหรอ เจอพลังเทพเจ้าหมูพาไปก่อนนะแก เฮ้อก่อนอื่นก็โดนกระป๋อมทับตายแล้วเฮ้อ มาดิเจ้าหมูพาตายซะ เฮ้อไขมันนี่มันช่าง โอ้ย ไขมันนี่มันช่าง เฮ้อโอ้ยดินระเบิดเลย มันจะหมูพา ฮ่าฮ่าขอเหยียบหัวหมูพาไว้แล้ว อะไรของแกนี่เลยต้ม เสื้อเสื้อเสื้อ ก็คือ เกิดแล้วอะไร โอ้ยเจ้าหมูพอไปเจ้าความเร็วสูงมันหายไปแล้วเจ้าเผาแกตายเลย ชาเป่าพี่แค่ เอาหัวเจ็บ ไปทีสิมาดิ จ้าว่าไงนะไอ้เจ้ากระป๋อมมันดึงฉันไว้อยู่เฮ้ย เฮ้อ โอ้โห กัดเอ้ย แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้เหรอ เฮ้อ โอ้ยเจอพลังอะไรเนี่ยพลังมือต้ม ต้มต้มเชือกต้ม
ไม่พี่ มันหายไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเป่า
มันหายไป
ขอคือทอนโนต เป็นก้อนทุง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  ฉันไปจับโปเกมอนก่อนอื่นฉันเอาชิซุกะมาเป็นเมีย
วินี่มันตั๋วในอนาคต
R M ชิซุกะอิสตาดิโซดีดุม ชิซุกะเข้าบ้าน ฉันจะกลับไปเช็ดโยมัน เมียทั้งสองมีลูก และนี่คือผม C B D B D ดบดบเช่เช่อา C B D B D ดมดมเย่อา C B D B D ดบดบเย่เช่ C B D B D ดบ มาดิพวกไก่ ต่อยมันเลยอย่า